รุ่นยุคนี้ส่วนใหญ่มักจะรักง่ายหน่ายเร็วจริงหรือไม่จริงค่ะ
ตัวเอง ตัวเองเป็นแบบนี้อีกแล้วนะเขาอ่ะเบื่อตัวเองมากเลยเนี่ยเอาเอาอย่าท้านะอย่าท้านะเออเลิกก็เลิกเว้ยโถ่เว้ย
โอ้ยนี่ใจเย็นๆใจเย็นๆทะเลาะอะไรกันอีกล่ะฮึ
ไม่เข้าใจไม่รู้เลย ก็แฟนฉันน่ะสิมันไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะไม่เข้าใจเรื่องอะไรงี่เง่าก็งี่เง่าเนี่ยก็เพิ่งคบกันนะได้แค่สองอาทิตย์เองอ่ะไม่เหมือนแต่ก่อนเลย
อะไรนะคบกันสองอาทิตย์ก็จะเลิกกันแล้วเหรอ นี่ก็อีกคนนึงเป็นอะไรล่ะร้องไห้ทำไม
ก็ก็แฟนเราอะเลิกกันได้แค่สองวันเองอะมีแฟนใหม่แล้วอะโอ้ยเซ็งอะเราทำใจไม่ได้เลยอะ
โอ๊ ย ฉันนี่เบื่อกับวัยรุ่นสมัยนี้จริงๆเลยรักง่ายหน่ายเร็วกันจังเลยนะโอ๊ยโชคดีนะเนี่ยที่ฉันกับแฟนอะยังรักกันดีอยู่
อะไรวะ
<laughs> อุ๊ย <laughs> พูดถึงปุ๊บก็โทรมาปั๊บเลยอะ รับสายก่อนฮัลโหลตัวเอง <laughs> ฮะตัวเอง โอ๊ยตัวเองมาบอกเลิกเขาได้ยังไงอะเราคบกันมาตั้งสามเดือนนะจู่ๆจะมาบอกเลิกอย่างเงี้ยเหรอ?